I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็ กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะทุกจังหวัดทุกอำเภอด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมอะไรวะ Lucky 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 Neko โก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 นะครับผมนะเอาเรื่องนะครับนะ ก็โอเคนะครับ เกมแมวแดกตังนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> Lucky Neko นะครับนะคูณจังตังบ่จ่ายนะครับผมหวานเจี๊ยบไปดิ ก็มาโอเคนะวันนี้นะไม่ขอพูดอะไรเยอะแยะนะครับ ก็จะขอซื้อไป bet 30เลยมา 2,250นะครับนะอ่ะไปดูกันเลย ว่าเราจะโดนแดกตังหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ <laughs> ไม่ไหวจะปวดนะครับนะ ขอคนละ1ไลค์นะครับนะขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1ติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ Lucky Neko นะครับนะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับนะ คูณจังตังบ่จ่ายนะครับ ทุกคนเอาให้สมฉายามันหน่อยเว้ยเฮ้ย อ่ะโอเคนะครับ คูณ10ไปแล้ว น้องแก้วจ้านะครับนะ สวยงามนะครับทุกคน720นะครับตรงนี้นะถือว่าเต็มข้ออยู่นะ สุดจริงเลยจริงว่ะ ของแท้ เอาไปเลย10คะแนนเต็ม200เอ้ย2,296นะครับโอ้โห200เฉย ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย PG นะครับนะหรือค่ายอื่นๆนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับผมรู้เรื่องนะครับมาดีดอกนี้สวยงามอีกแล้วนะครับทุกคนไม้เดียวจบอีกแล้วเกมลูกรักกันเลยทีเดียวนะครับนะ <laughs> พอไม่แจกเลยโอ้โหด่ายับเลยทุกคนอ่ะโอเคนะครับรางวัล super mega นะฮะ ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับคูณ24แล้วทุกคนโอ้โหสวยจัด10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มนะครับนะโอ้โหไม่ต้องพูดเยอะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับบอกเลยนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ 4,344 นะครับทุกคนโอ้โหเอาจริงนะผมไม่อยากจะไปต่อมากนะครับทุกคนนะโอ้โหดู3 นาทีกว่าๆนะครับก็โอเคนะไม่ไปต่อดีกว่านะทุกคนนะเพราะว่าเรา บวกน้อยบวกเยอะบวกอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าบวกนะครับนะดีกว่าโดนนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อนะครับนะเล่นแบบพอได้นะทุกคนนะไม่ใช่เล่นแบบเอารวยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก่อนตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับไปรุ่นคลิปวิดีโอหน้านะครับจุ๊บๆ